สวัสดีครับ วันนี้ผมมีวัตถุมงคลที่ทั้งเข้ามาใหม่และก็เป็นวัตถุมงคลส่วนตัวของผมที่เป็นทีเด็ดณเวลานี้เลย สำหรับลูกหลานนะครับลูกศิษย์หลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุงทุกท่านที่ได้รับฟังคลิปนี้อยู่นะครับ กรุณาฟังให้จบคลิปนะครับอย่าหาว่าผมไม่เตือนแล้วมารู้งี้ทีหลังไม่ได้นะครับมามามาดูกันเลยครับ ครับก่อนถึงรายการไฮไลท์นะครับมาดูกันก่อนว่าผมได้อะไรมาใหม่บ้างขอส่องไฟนิดนึงนะก็จะมีนี่ครับ พระวิสุทธิเทพพิมพ์หนาพิมพ์หนาเนาะพิมพ์หนาองค์นี้แก่ผงพุทธคุณนะครับก็จะมีคราบน้ำมันชาตรีเนาะ ออกมา ข้างหน้านะครับออกมาด้านหน้าผุดจากองค์ผิวอยู่ที่องค์พระแล้วก็ยัน นะครับพิมพ์หนาเป็นแบบนี้นะหลังติดชัดแบบนี้แล้วก็มีพิมพ์บางครับพิมพ์บาง พิมพ์บางเป็นแบบนี้นะครับบางกว่า ด้านหลังยันเกราะเพชร ติดชัดนะครับ จะไม่ลงรายละเอียดมากนะเพราะว่าผมก็ทำคลิปแยกไปแล้ว นะครับสององค์นี้ แล้วก็จะมี พระคำข้าวปืนแตก นี่ ตัวหนังสือโค้ง ชัดเปรี้ย สวยงามครับ แชมป์อันนี้คือสวยแชมป์คมชัด ได้มาสองสามองค์และตรงนี้ก็จะเป็นสมเด็จคะแนนครับสมเด็จคะแนนหรือว่าในหนังสือสมบัติพ่อให้ก็จะเป็นเขียนไว้ว่าเป็นพระสมเด็จขนาดจิ๋วเนาะจิ๋วแค่ไหนเนี่ยฝ่ามือเอง นะด้านหลัง นะมีตัวหนังสือเขียนว่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะครับเหมาะมากสำหรับเด็กนะครับ เด็กหรือว่าผู้หญิงเอาไปใส่กรอบเลี่ยมพลาสติกหรือว่าใส่กรอบทองนะครับห้อยคอเหมาะมากๆนะครับจิ๋วมาก นะ จิ๋วมากเป็นเครื่องประดับได้เลย มาถึงอีกรายการหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือธงผ้ายันมหาพิชัยสงครามนะครับก็ได้มาจำนวนหนึ่ง ตอนนี้สถานการณ์โลกนะครับก็เข้าขั้นที่มีภาวะสงครามเนาะ ก็อยากจะเน้นนะครับวัตถุมงคลที่หลายท่านเอาไปใช้ต่อเอาไปบูชาเอาไว้ป้องกันชีวิตและทรัพย์สินและหลายท่านก็ทักเข้ามาถามนะครับเรื่องของเอาไว้ติดตัวนะป้องกันเรื่องของอยู่ยงคงกระพันแคล้วคลาดปลอดภัยต่างๆเนี่ยผมก็แนะนำนะครับแนะนำ หลายท่านละเป็นพยัญนะครับธงพิชัยสงครามนะเหมาะมากสำหรับ คนที่ทำงานอยู่ในความเสี่ยงนะตำรวจทหารนะครับคนที่เข้าป่าต่างๆถ้าใครเคยดูคลิปผมเนี่ยก็จะบอกนะพุทธคุณไว้ชัดเจนว่า ธงมหาเออธงพยัญนะครับพยัญธงมหาพิชัยสงครามเนี่ยหลวงพ่อท่านทำไว้นะพุทธคุณเนี่ยแรงมากๆแรงถึงขั้นไหนถึงขั้นที่หลวงพ่อบอกว่าอย่าเอาไปลองปลุกกันนะถ้าเอาไปลองปลุกเนี่ยถึงขั้นตายเลยนะครับรับพลังไม่ไหวนะปลุกในที่นี้ก็หมายถึงว่าปลุกลองของนะครับถ้าเราอาราธนาคุ้มครองตัวปกติเนี่ยไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรก็ปกตินะพยัญผืนเล็กนะ สมบูรณ์สมบูรณ์อย่างเงี้ยนะปกติเนี่ยราคาก็ สองพัน นะบวกลบนะแต่ที่ผมได้มาเนี่ยอาจจะเป็นสภาพผ่านสงครามปลวกนะสงครามปลวกกินก็คือลูกศิษย์สมัยเก่าๆที่เขาได้มาเยอะๆนะครับเขามัดเป็นปึกๆไว้แล้วเก็บไว้แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้เข้าเอ่อไม่ได้ไปดูบ่อยแล้วกันแล้วก็โดนปลวกกินแล้วผมก็คัดไว้เฉพาะ เอ่อ ผืนที่สวยๆนะครับผืนที่ปลวกกินมากผมก็ไม่ได้เอามานะครับปลวกกินตรงไหนฮะมองไม่เห็นเลยนะอย่างเช่นผืนนี้นะครับก็มีตรงนี้นิดนึงเห็นไหมเนี่ย รอยนิดเดียว รอยนิดเดียว ผืนนี้ตรงไหนตรงนี้นะครับ แค่ตรงนี้เอง นิดนึง ยอดธงสมบูรณ์นะครับเรียกว่าสภาพเนี่ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผืนนี้ตรงไหนนะอ่ามีตรงนี้นิดนึงเห็นไหมครับ ไม่มีผลนะครับไม่มีผลอานุภาพยังคงเหมือนเดิม นะ อานุภาพยังคงเหมือนเดิมอุ้ยอันนี้ตรงนี้นิดเดียวนะ ผืนนี้ก็มีเยอะหน่อยนะครับแต่ไม่กระทบถึงยอดธงเห็นไหมยอดธงข้างล่างก็คือสวยเดิมเหมือนเดิมเลยนะเป็นสภาพสงครามปวกแล้วกันนะครับ สงครามปวกนี่มีนิดหน่อยตรงนี้ กับ แบบ เลี่ยมนะครับเลี่ยมเดิมจากวัดพร้อมกับเหรียญสามัคคีมีสุขกูผู้ชนะนะครับแบบนี้เป็นเลี่ยมสีนะครับเป็นกรอบพลาสติกสีนิยมที่สุดนะนิยมที่สุดนะท่านดู แบบนี้ก็เลี่ยมเดิมเหมือนกันครับเป็นแต่เป็นกรอบพลาสติกใส แบบนี้ นะ นี่ สามัคคีมีสุขเลี่ยมกรอบพลาสติกใสเดิมท่านใดสนใจนะครับทักไลน์มาสอบถามกันได้ เอางี้นะครับวันนี้นะผมมีโปรโมชั่นให้พวกท่านนะก่อนก่อนเข้ารายการไฮไลท์ ผืนนี้นะครับผืนนี้ คู่กับ พระหางหมากรุ่นแรก พระหางหมากรุ่นแรกเนี่ยถ้าท่านทั้งหลายนะครับพี่น้องทั้งหลายได้ติดตามนะครับสถานการณ์ณตอนนี้นะครับจะรู้ว่าพระหางหมากรุ่นแรกเนี่ยหาได้ยากแล้วนะครับหาได้ยากแล้วไอ้สวยๆเนี่ยหาไม่ได้เลยนะครับอันนี้คือสภาพที่พอสวยนะครับที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับเห็นสีน้ำตาลน้ำตาลนี้คือคราบมวลสารนะครับ คราบมวลสารขอส่องไฟนิดนึง นี่ ข้างหลัง มีตัวหนังสือติดชัดนะครับ แบบนี้ พอสวยนะผมมีกี่องค์เนี่ย นี่ คราบนะครับอันนี้ก็เป็นคราบมวลสารเนาะ ข้างหลังโอ้โห ชัดแบบนี้ ชัดแบบนี้ นะครับอ่ะมีอีกองค์หนึ่งมีอีกองค์หนึ่ง นี่ปั้งเขาให้ นะ ดูพระเกศสิครับ เป็นเม็ดๆนะ พิมพ์มาตรฐาน อุ้ยฐานตุ่มด้วย ฐานจุดด้วยเนี่ย นะข้างหลังโอ้โหมีรอยนิดหน่อยก็สภาพพอสวยผมให้แค่สามท่านเท่านั้นนะครับจัดเซตคู่ไปเลยนะครับธงพยัญมหาพิชัยสงครามนะครับ สภาพ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับพระหางหมากรุ่นแรกนะครับสภาพพอสวยนะสภาพพอสวยท่านไหนที่อยากได้นะครับ ท่านทักมาครับแล้วกด บี หนึ่ง เข้ามาแค่เอาแค่สามท่านพอนะครับสี่เก้าเก้าศูนย์นะครับสี่เก้าเก้าศูนย์เบามากๆนะให้แค่สามท่านเท่านั้น อ่ะนี่นะใครอยากได้นะสามชุดเท่านั้นผ่าน มาถึงรายการไฮไลท์ในวันนี้นะครับคือพระหางหมากรุ่นแรก สวยเดิม แกะออกมาจากถุงเดิมนะครับถุงเดิมหมายความว่าไม่ผ่านการบูชาไม่ผ่านมือใครใดๆทั้งสิ้นนะครับผมได้แกะออกมาจริงๆแล้วเนี่ยผมได้มาเนี่ยผมเก็บไว้นะผมเก็บไว้เองก็ได้นะครับผมไม่ได้เดือดร้อนอะไร นะแต่ชุดนี้เนี่ยผมก็เอามาแบ่งให้พวกท่านทั้งหลายแหละท่านเชื่อไหมว่าหลายๆท่านนะครับที่รู้จักหลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุงมาเนี่ยไม่รู้เป็น ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีแล้วไม่เคยมีพระหลวงพ่อไว้บูชาเลยนะ จนกระทั่งไม่รู้อะไรยังไงนะครับมารู้จักกันมารู้จักผม มาดูคลิปผมแล้วก็ได้บูชาพระแท้นะพระสวย เอาไปบูชาขึ้นคออย่างสนิทใจได้ จะเรียกว่าบังเอิญก็ได้นะครับแต่ว่าโลกนี้ไม่มีความบังเอิญนะเอาจริงๆนะอาจจะเป็นบุญสัมพันธ์อะไรก็แล้วแต่นะครับ ท่านว่าไปเถอะ ผมก็ทำได้นะครับเป็นสะพานได้เท่าที่จะเป็นสะพานไหวหลวงพ่อเนี่ยท่าน ตั้งใจนะครับสร้างพระไว้เนี่ยจำนวนก็ไม่น้อยทีเดียวนะครับอย่างพระหางหมากหนึ่งล้านองค์ พระคำข้าวเนี่ย รุ่นสองเนี่ยห้าล้านองค์เพื่ออะไรล่ะครับก็เพื่อสงเคราะห์ลูกหลานครับเพื่อกระจายไปถึงมือนะครับลูกหลานให้ได้มากที่สุดนะครับครั้นผมจะเก็บไว้เองเนี่ยก็กระไรอยู่นะเก็บไว้เองก็จำนวนหนึ่งนะครับมีจำนวนหนึ่งผมก็ต้องแบ่งๆพี่น้องที่ยังไม่มีบูชากันไปนะครับใครจะเก็บก็เก็บ สำหรับวันนี้ใครที่สายพระสวยนะครับสายพระสวยชอบเก็บพระสวยเนี่ยห้ามพลาดเลยนะครับห้ามพลาดเลยตอนนี้ถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ได้ติดตามนะพระหางหมากตอนนี้แล้วก็รอรอรอว่าเดี๋ยวรอให้กระแสสงครามเนี่ยเย็นกว่านี้ก่อนรอให้สงครามจบกว่านี้รอให้ราคาลงกว่านี้นะผมบอกได้เลยว่าท่านฝันไปแล้วครับฝันกลางวันไปเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยจะบอกได้ว่าราคาเนี่ยค่อนข้างจะทรงตัวแล้วนะแล้วพระหางหมากรุ่นแรกเนี่ยหายากละสวยๆเงี้ย หายากนะครับท่านไปหาไหนได้เนี่ย เดิมๆแบบเนี้ย ท่านหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับ นะ หาได้ก็แพงนะครับ ถาดที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยเป็นพิมพ์มาตรฐานนะครับนิยมแล้วก็เป็นพิมพ์สองจุดนิยมสุดนะครับคำว่านิยมนะครับนิยมอย่างไรคำว่านิยมหมายความว่าเป็นพิมพ์ที่นะ ในวงการเขาให้การยอมรับนะครับมี มีสัดส่วนที่สมส่วน สัดส่วนที่สวยงามนะครับทั้งองค์พระเองทั้งอุณาโลมนะครับขนาดต่างๆรวมถึงความคมชัดเนี่ย ทั้งวงการเนี่ยให้การยอมรับหมายความว่าถ้าท่านบูชาไปนะครับ ไม่ว่าจะเอาไปให้ใครดูนะครับก็ต้อง ดีต้องสวยต้องแท้ต้องเดิมนะครับทุกคนการันตีเหมือนกันหมด เก็บแบบนี้ครับเก็บไปเถอะครับ ผมบอกเลยว่าถ้าท่านทั้งหลายเนี่ยอยากให้ผมแนะนำว่าจะเอาแบบไหนดีเอาแบบพอสวยดีหรือเอาแบบ สวยไปเลยนิยมไปเลยผมก็ต้องแนะนำว่าถ้าเกิดท่านมีกำลังท่านก็เอาแบบสวยไปเลยนะครับทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าท่านกัดฟันเนี่ยบูชาทีเดียวเนี่ยคือองค์เดียวจบ นะครับเจ็บแต่จบจริงๆอ่ะเดี๋ยวผมส่องให้ท่านดูแล้วกันทีละองค์เลยเอาพิมพ์นิยมสุดก่อนสองจุดนะ สองจุดอือหือเป็นไงล่ะท่าน สองจุดตรงไหนบ้างนะครับผมบอกท่านเลย จุดตรงนี้เห็นไหมข้างๆเนี่ยข้างๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงปลายปากกาเนี่ย นะอาจจะไม่ค่อยเห็นนะอันนี้หนึ่งจุดนะครับนะข้างๆเนี่ย หนึ่งจุดอีกจุดอยู่ไหนครับอยู่ตรงนี้ตรงฐานครับ ฐานจุด ข้างข้างขีดนะหรือว่าพิมพ์สองจุดก็แล้วแต่ท่านจะเรียกนะครับเหมือนกันนะมีหลายชื่อเหลือเกิน นี่คือ เดี๋ยวก่อนโอ้ยมือไม่นิ่งเลยครับ นี่คือผิวเดิมนะครับ สวยมาก นะ หลัง ชัดนะครับ ตัวหนังสือติด นี่แบบนี้ องค์นี้ก็ สองจุดเหมือนกันเห็นไหมปั้งเขาให้ สวยไหมฮะ นี่ ถ้าท่านไม่รีบเก็บตอนนี้นะครับผมบอกเลยว่าในอนาคตเนี่ย ถึงท่านมีเงินเยอะเท่าไหร่อาจจะหาไม่ได้แล้วก็ได้นะครับ มีเงินเยอะแต่ก็ไม่มีพระหาพระไม่ได้ มาดูพิมพ์มาตรฐานนะครับ พิมพ์มาตรฐาน ปั้งเขาให้เห็นรอยบางทีก็จะเป็นรอยตรงจมูกตรง ตรงฐานอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับไม่ใช่รอยสัมผัสนะครับก็คืออยู่ในถุงเดิมเนาะห้าสิบองค์ร้อยองค์นะครับก็จะมีกระทบกันบ้างนะครับมี มีสัมผัสกันบ้างเป็นธรรมดา นะครับเป็นรอยจากถุงนะครับไม่ใช่รอยมือคนสัมผัสรับรองได้ว่าเดิมแน่นอนดูข้างหลังสิครับแบบนี้ สวยจริงไม่จริง นี่ รอยสัมผัสจากถุงนะครับนี่ท่านดู แบบนี้ นี่โอ้โหข้างหลัง ชัดขนาดนี้ สวยขนาดนี้นะฮะย้ำอีกทีนะท่านหาไม่ได้นะครับ หายากนะครับ ท่านหายากแล้วนะครับ ดูสิครับ คุณจะไปหาได้จากไหนอะ หาจากไหนได้อะ ไม่มีแล้วนะครับ บางส่วนผมก็เก็บเองครับผมก็ไม่ใช่แบ่งทั้งหมดนะครับก็เผื่อวันนั้นมาถึงเนาะเผื่อวันนั้นมาถึงวันที่หลวงพ่อพูดมาถึงนะครับ เราก็จะได้มีความคล่องตัวคล่องตัวกันนะครับ ไม่ต้องรวยมากหรอกครับ เอาแค่มีกินมีใช้ไม่ขาดมือมีกินมีใช้ไปจนตายก็พอละครับไม่ต้องมาลำบากปากกัดตีนถีบนะครับเวลาที่เหลือเราก็เอาไปปฏิบัติเอาไปภาวนากัน นี่ปั้งเขาให้ นะ ดูสิครับ เดิมๆแบบนี้อ่าอ่าครับใครที่มีกำลังนะครับมีกำลังทั้งกำลังทรัพย์และกำลังใจและพอจะเก็บไหวนะชุดนี้เป็นชุดอาจจะเป็นชุดสุดท้ายในราคานี้แล้วก็ได้ที่แบ่งปันให้ท่านทั้งหลายนะครับมาได้ชุดใหม่มาก็อาจจะรู้งี้แล้วก็ได้นะครับผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่รู้งี้ครับรู้งี้รอบที่แล้วผมไม่ปล่อยดีกว่านะครับผมไปปล่อยไป สองพันสองร้อย นะครับถ้าใครจำได้ถ้าใครได้ชุดนั้นไปโอ้โห เป็นผู้ที่โชคดีมากๆนะครับรู้งี้ผมเก็บไว้ดีกว่านี่ ก็ฝากทิ้งท้ายไว้นะครับสำหรับผู้ที่ติดตามกันมานานนะครับติดตามฟิล์มมาแล้วก็นะมองตาแล้วก็รู้ใจนะครับมองตาแล้วก็รู้ใจนะครับอยากได้ชุดนี้ไว้บูชา นะกัลยาณมิตรทุกหลายทั้งหลายทุกท่านนะครับพิมพ์ บี สอง เข้ามานะครับพิมพ์ บี สอง เข้ามานะครับใน ไลน์ เท่านั้นนะครับแอดไลน์กันเข้ามาได้นะครับนี่ผมให้ไลน์ไว้ละอ่า แอดไซน์นะครับ เอส ที เอส นะ เอฟ ที เอส ห้าหนึ่งเก้า เอฟ ที เอส ห้าหนึ่งเก้า หรือว่าสแกนก็ได้นะครับแต่ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับ นะอวยพรให้ท่านนะครับขอให้ทันนะครับหมดแล้วหมดเลยชุดนี้อ่านกันพบกันชุดหน้าก็อาจจะไม่ได้แบบนี้แล้วนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันมาขอบคุณทุกท่านที่แสดงความคิดเห็นต่างๆกันเข้ามาขอบคุณมากนะครับคุยกันในไลน์ต่อนะครับ